ROG Flow X13 เล็กเรียว เพรียว บางหน้าตาดูดี แถมมีปากกาสเปคโคตรแรงบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดแน่นอน อยากรู้ว่ามีดียังไง ไปดูกันครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับ notebook ที่ไม่ใช่แค่ notebook gaming ธรรมดาครับ แต่มันคือ notebook gaming สารพัดประโยชน์สำหรับคนสายทำงานและเล่นเกมเลยก็ว่าได้ อีกทั้งตัวเครื่องที่บางน้ำหนักที่เบากับเจ้าตัวนี้เลยครับ อยู่กับผมแล้ว มันคือ ROG Flow X13 นะครับ notebook gaming ตัวเครื่อง 13 นิ้วที่มาพร้อมกับปากกา หน้าจอสัมผัสและความสามารถแบบ Convertible ครับ รองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย พกพาสะดวกแน่นอนนะครับสำหรับสเปคที่ให้มาขึ้นชื่อว่า notebook gaming มันต้องแรงนะครับ มาพร้อมกับ CPU Ryzen 9 6900HS การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3050 Ti Laptop RAM 16 GB DDR5 Bus 6,400 MHz เป็นแบบ LPDDR5 นะครับขนาดหน้าจอนะครับ 13.4 นิ้ว 1920 x 1200 พิกเซล อัตราส่วนหน้าจอ 16:10 Refresh Rate 120 Hz นะครับ ส่วน SSD ให้มาถึง 1 TB แบบ PCI Express Gen 4 แล้วนะครับ และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ Windows 11 Home แท้ พร้อมกับ Microsoft Office Home and Student ใช้งานมาพร้อมตัวเครื่องพร้อมทำงานได้ทันทีโดยไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาค่าตัวไม่แพงครับอยู่ที่ 59,990 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ราคาเปิดตัว ราคาจริงหน้าร้านรวมถึงโปรโมชั่นถูกกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกเลยว่าเน้นความเพรียวบางเบามากๆนะครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบามากเพียงแค่ 1.3 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ส่วนความบางของมันครับเพียงแค่ 1.58 เซนติเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็น notebook gaming ที่บางแล้วก็เบามากๆนะครับ ดูฮะ ยกด้วยมือ ถือในมือ แล้วก็อุ้ยมันแบบมิติตัวเครื่องดูกระทัดรัดมากเลยนะฮะ texture พื้นผิวครับของตัวเครื่องนี่สัมผัสจะมีความค่อนข้างหนืดๆมือหน่อย เพราะว่ามันเป็น notebook ที่เน้นการพกพาครับ การจับถืออะไรต้องเน้นความสะดวก แล้วก็มาพร้อมกับ texture ลวดลายแบบแนวทะแยงนะครับตามสไตล์ของ ROG เลย ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมีการสะท้อนแสงไฟแบบเป็น two-tone ตามสไตล์ของ notebook ROG เลยนะครับ โดดเด่นครับด้วย plate ตัวเครื่องบริเวณมุมขวาล่าง จะเป็นการก่อตั้ง ROG เมื่อปี 2006 พร้อมกับโลโก้ ROG ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูเรียบหรูมากๆนะครับ รวมถึงขอบตัวเครื่องบริเวณนี้ฮะมียางรองตัวเครื่อง 2 จุดนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดเครื่องเนี่ยตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายท่วงท่ามากๆนะฮะดังนั้นยางรองกันกระแทกเขามีมาให้รอบๆตัวเครื่องนะครับ รวมถึงช่องระบายความร้อนรอบๆตัวเครื่องนี่มีทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ด้านหลัง 2 ด้านข้าง1นะครับรวมกันเป็น 3 ก็ระบบระบายความร้อนนะครับอาจจะไม่ได้ขั้นเทพอะไรมากมาย เนื่องจากว่าตัว body ตัวเครื่องมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับและจุดเด่นหลักๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือ notebook เครื่องนี้เป็นแบบ convertible คืออะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย ปกติ notebook ทั่วไปนะครับ เปิดหน้าจอมานะฮะก็จะใช้งานในลักษณะนี้นะครับ ใช้งานลักษณะนี้เลย แต่เจ้า Flow X13 เครื่องนี้ครับ สามารถกางหน้าจอได้มากกว่า 180 อันนี้ธรรมดาครับ มันสามารถพับกลับมา เป็นไง กลายเป็น tablet mode ได้นะครับ ใช้งานเหมือนกับแท็บเล็ตเลยนี่ และในส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ คุณสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลย เพราะว่าสายคนทำงานนะครับ บางทีมีไป present งาน มีไปจดงาน มีไปออก site หน้างาน การใช้งานในรูปแบบ notebook เนี่ยอาจจะไม่ถนัดมากนักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถพับให้กลายเป็นแท็บเล็ตได้ ถือมือเดียว อีกมือหนึ่งถือปากกาจดงานครับ เป็นไงฮะ เขียนจดอะไรได้สะดวกอย่างแน่นอนนะครับ บางทีแบบเป็น audit ไปตรวจหน้างาน มีอะไรต้องจดในห้องประชุมเนี่ย โอ้โห ใช้ปากกาจดบางทีถนัดกว่าใช้คีย์บอร์ดพิมพ์นะครับ รวมถึงการวาดการจดอะไรต่างๆ สามารถทำได้ง่ายอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วหน้าจออัตราส่วนที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เพราะว่าตัวนี้หน้าจออัตราส่วนครับ มันเป็น 16:10 แตกต่างจาก Flow X13 ตัวเก่าที่เป็นหน้าจอ 16:9 ดังนั้นเขาได้พื้นที่ขนาดขอบบนกับขอบล่างเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบเขตสีหน้าจอเนี่ย sRGB 100% คุณสามารถทำงานด้านสีสันตกแต่งภาพได้เลย แต่ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอระดับเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ Certify by Pantone นะฮะ แต่สามารถเอาไป calibrate เพิ่มเติมเพื่อให้สีสันหน้าจอสวยสดคมชัด แล้วก็ตรงได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า panel หน้าจอ notebook ROG เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาให้ของดีๆมาทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ผิวจอเป็นแบบ glossy ฉ่ำๆเลยนะฮะ Gorilla Glass ครับ แข็งแรงทนทานรองรับการสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดดูโฟลเดอร์นะครับ จะทางจะหุบนะครับ จะหุบ จะกดค้าง มันจะสามารถรองรับการ touch แบบ multi-touch บนหน้าจอได้ รวมถึงการใช้งานกับปากกาเนี่ย คุณสามารถเอามือเนี่ยวางบนหน้าจอแล้วเขียนได้เลย เหมือนกับการเขียนแบบปกติด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่เป็นสายวาดภาพเนี่ย บอกเลยว่าถนัดอย่างแน่นอน ตัวปากกาเนี่ยก็เป็นปากกาจาก ASUS นะครับ เป็นปากกาของ ASUS Pen ที่แถมมากับพวก notebook อย่าง ZenBook หรือว่าพวก ExpertBook อะไรพวกนี้นะครับมีคุณภาพที่สูงนะครับ รองรับแรงกดมากกว่า 1,000 ระดับแน่นอนนะครับผมนี่เลยบอกเลยว่าใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆนะครับ รวมถึงคีย์บอร์ดด้านหลังเนี่ยเมื่อเราใช้งานเป็นโหมดแท็บเล็ตหรือไม่ได้ใช้งานคีย์บอร์ดนะครับมันก็จะปิดการทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็น tablet mode แบบนี้ หรือว่าจะกางแค่นี้แล้วก็ตั้งเป็น เต็นท์โหมดในการ present งานคุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นการกางไว้บนโต๊ะเพื่อดู 2 ฝั่งเวลาเราประชุมงานมีคนนั่งฝั่งตรงข้าม คุณก็สามารถโชว์ให้ลูกค้าดูได้นะครับในกรณีนี้ รวมถึงเวลาเราเปิดกางขึ้นมานะครับ body ตัวเครื่องของ notebook เนี่ยมันจะยกตูดตัวเครื่องขึ้นมาด้วยเวลาเล่นเกมนะฮะทำให้อากาศมัน flow เข้าตัวเครื่องช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น และพื้นผิว texture มันจะมีความหนืดทำให้จับถือได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับขอบจอด้านบนเนี่ยกล้องเว็บแคมความละเอียด HD นะฮะก็น่าเสียดายนะครับที่เขายังไม่ได้ให้กล้องความละเอียดที่เป็น Full HD มาแต่ HD ก็ถือว่าเพียงพอกับการมองเห็นหน้าพูดคุยได้นะครับรวมไปถึงไมโครโฟนนะครับแบบ Array สามารถรับเสียงได้เลยประชุมงานออนไลน์ได้สะดวกอย่างทันท่วงทีแน่นอนนะครับรวมไปถึงมี AI Noise Cancellation ในการตัดเสียงรบกวนในกรณีคุณประชุมงานและมีเสียงรบกวนเข้ามาได้ด้วยนะครับปรับตั้งค่าได้ผ่านทาง ROG Armoury Crate เลยนะฮะ ส่วนขอบจอด้านล่างนะครับ มีโลโก้ ROG Flow อยู่ตรงนี้นะฮะ มองดู body โดยรวมเนี่ยมีความเรียบง่ายไม่ได้แตกต่างจาก notebook ทำงานเลยนะครับ ถัดมาครับตัวแป้นคีย์บอร์ด อย่างที่ทราบกันคือ notebook ตัวนี้ body ตัวเครื่องมัน 13 นิ้วก็อาจจะใส่คีย์บอร์ดขนาดใหญ่อะไรมากไม่ได้นะครับแต่ด้วยความกระทัดรัดของมันก็คือคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย ขนาดปุ่มตัวอักษรการ type การพิมพ์เนี่ยมันสามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วถ้าใครพิมพ์สัมผัสนะครับ รวมถึงเสียงปุ่มกดลองฟังดูครับ มันมีความเงียบนะครับ สามารถใช้งานในที่เงียบได้ดี ไม่ลั่น เหมาะกับทุกโอกาสแน่นอน และการตอบสนองกับนิ้วถือว่าเด้งขึ้นเด้งลงไม่มี delay รับกับนิ้วได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนปุ่ม power เห็นไหมฮะปุ่ม power มันไม่มี มันอยู่ไหน ปกติ notebook จะมีปุ่ม power บริเวณนี้ถูกไหมครับ แต่ปุ่ม power ครับถูกย้ายมาอยู่ด้านข้างตรงฝั่งนี้แล้วนี่ ซึ่งเวลาเราใช้งานใน tablet mode หรือว่าเต็นท์โหมดบางทีเราอาจจะคว่ำหน้าจอไว้อย่างนี้นะครับ ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ก็สามารถกดจากด้านข้างตัวเครื่องได้ สะดวกกว่าแน่นอนใช้งานครั้งแรกอาจจะงงๆ แต่พอเจอปุ่ม power แล้วเราก็รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงนี้คลำๆไปก็เจอแน่นอนครับแต่ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับตัว Arrow Key เนี่ยมันเป็นปุ่มย่อก็อาจจะกดยากไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็เข้าใจได้ด้วยขนาด body ตัวเครื่องที่ค่อนข้างเล็กนะฮะและอีกหนึ่งส่วนนะครับคือเรื่องไฟคีย์บอร์ดนะครับมีเหมือนกันเป็นไฟ backlit สีขาวใต้ปุ่มนะครับไม่สามารถปรับแต่งแสงไฟแบบ RGB ได้แต่ปรับเพิ่มลดความสว่างได้แบบปกตินะครับรวมถึงปุ่มด้านบน 4 ปุ่มมหัศจรรย์ครับลดเสียงเพิ่มเสียง mute ไมค์และเข้า Armoury Crate นะครับคุณก็สามารถเปิดได้รวมถึงปรับโหมดการใช้งานของตัวเครื่องคุณสามารถกดปุ่มฟังก์ชันพร้อมกับปุ่ม F5 ในการปรับโหมดได้ด้วยนะครับทำให้สะดวกมากไม่ต้องเสียเวลาเข้าซอฟต์แวร์ไปปรับให้มันยุ่งยากเลยใช้งานได้สะดวกทุกโอกาสแน่นอนนะฮะส่วน touchpad ครับเขาติดตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางตัวเครื่องเลยนะครับก็ดูสมมาตรดีเป็น touchpad แบบซ่อนปุ่มรองรับการ touch แบบ multi-touch นะครับและสติกเกอร์ต่างๆครับให้มาก็จะมีในส่วนของ Ryzen 9 6000 ซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับ RAM DDR5 แล้วนะฮะรวมถึงการ์ดจอ RTX นะครับรวมไปถึงสติกเกอร์ ASUS Exclusive Care นะครับก็รองรับการ Global Warranty ประกันให้ 3 ปีรวมถึงมี Perfect Warranty ด้วยนะครับ ประกันแบบ 3 ชั้นอุ่นใจแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้บอกเลยว่าเป็นบอดี้ที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่มีน้ำหนักเบา วัสดุตัวเครื่องเป็นอลลอยที่เคลือบผิวมาทำให้มีความแข็งแรงทนทานจับถือสะดวกบอกเลยว่า ต้องลองมาสัมผัสดูแล้วคุณจะชอบมันแน่นอนนะครับ แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับบริเวณฝาหน้าเนี่ยเวลาจับแล้วมันจะทิ้งคราบรอยนิ้วมือสักหน่อยเวลาจะเช็ดก็อาจจะเช็ดได้ยากนิดนึงนะครับ แต่อีกหนึ่งอย่างเลยที่ผมชอบบริเวณนี้เห็นไหมฮะ มันจะเป็น texture แบบลายขีดๆที่จะแฝงลวดลาย ROG ไว้ด้วยนะครับ ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะฮะบริเวณนี้เวลาโดนแสงไฟมันดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพอร์ต HDMI นะครับแจ็ค 3.5 Audio Mic Headphone Combo ไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง และตรงนี้ครับ มันเป็นพอร์ตหน้าตาแปลกๆ ดูยาวๆ มีฝายางปิดครอบกันฝุ่นมานะครับ เอามือเปิดออกมาปั๊บนี่จะแกะออกมาได้เลยลักษณะนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับมันคือพอร์ตรองรับ XG Mobile เป็นพอร์ตโมดูลการ์ดจอแยกนะครับ ในกรณีที่เฮ้ยรู้สึกการ์ดจอ 3050 Ti เนี่ยมันแรงไม่พอ คุณสามารถไปซื้อโมดูลการ์ดจอแยกที่เป็นการ์ดจอ RTX 3080 มาเสียบเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ในส่วนนี้เสียบปุ๊บ ล็อกก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีเลย มันจะเป็นการปิดการทำงานการ์ดจอ 3050 บนตัว notebook นี้ และใช้โมดูลการ์ดจอแยกแทนนะครับ รวมไปถึงยังมีพอร์ต Type C ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งพอร์ตด้วยนะครับ ในกรณีที่เฮ้ย Type C ไม่พอ คุณก็เสียบตรงนี้ได้ แต่ไอตัวฝายางครอบเนี่ยก็เก็บดีๆนะฮะ อย่าทำหาย แนะนำว่าก็ใส่ติดตายไว้เลยไม่ต้องไปแกะเล่นนะครับ เดี๋ยวมันหลุดหลุดหายเสร็จเรื่องใหญ่หาอะไรปิดไม่ได้ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ครับฝั่งขวามือของตัวเครื่องตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับ USB Type C 1 พอร์ต USB Type A 3.2 1 พอร์ตนะครับ ปุ่ม power พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ อาจจะดูไม่เยอะมาก แต่คุณสามารถซื้อพวกฮับที่เป็น Type C มาต่อเพิ่มเข้าไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์แบบ Power Delivery 100 วัตต์หัว Type C คุณสามารถเอามาเสียบชาร์จกับ notebook ได้ ชาร์จมือถือได้ ชาร์จกล้องได้ ชาร์จอะไรบนโลกใบนี้ก็ได้ที่มี Type C นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายด้วยนะฮะ แต่ว่าเรื่องการจ่ายกระแสไฟก็รองรับอยู่ที่ 100 วัตต์เพียงพอกับ notebook เครื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อเขาให้มาไม่พอนะฮะ คุณสามารถไปซื้อพวก Hub Type C ต่อแยกเพิ่มพอร์ต USB พอร์ตหน้าจอต่างๆ เข้ามาได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงเป็นพวกฮับที่เป็นพอร์ตแลนนะฮะ คุณก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่คุณอยากจะต่ออินเทอร์เน็ตไม่อยากต่อ Wi-Fi คุณต่อแลนคุณซื้อ USB Hub มาได้เลยนะครับ ส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ มีช่องลำโพงอยู่ด้านใต้ 2 จุดนะครับ ช่องระบายความร้อนดูเหมือนจะไม่เยอะอะไรมากมาย แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ รวมถึงช่องลำโพงด้านใต้ครับ เป็นแบบยิงลงโต๊ะแยกซ้ายขวาแบบสเตอริโอนะครับ ระบบเสียง Smart Amp รองรับ Dolby Atmos ด้วยลำโพงเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเครื่องเล็กๆครับ แต่เสียงเนี่ยค่อนข้างกระหึ่มอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่เขาให้มานะครับ นอกจากปากกาตัวนี้ อะแดปเตอร์แบบ Power Delivery ขนาดเล็กๆ แบบนี้นะครับ ยังมีนี่ด้วย เป็นฐานรองตัวเครื่องที่ประกอบขึ้นจากกระดาษกล่อง ในกล่องเนี่ยมีกระดาษรองตัวเครื่องอยู่คุณแกะออกมาครับ แล้วก็เอามาพับพับพับเสร็จปุ๊บเสียบสลักล็อก นี่กลายร่างเป็นฐานวาง notebook คุณสามารถเอา notebook นะครับ วางบนนี้ได้ ช่วยยกตูดตัวเครื่องขึ้นทำให้ลมมัน flow เข้าได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีตัว ergonomic lift นะครับ เปิดฝาปุ๊บยกตูดขึ้นให้เองอัตโนมัติ แต่ว่ามันก็สูงไม่มาก สู้เราหาอะไรมาวางรองแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีกว่าแน่นอน และการใช้งานเป็นกระดาษรีไซเคิลด้วยนะฮะ รักโลกเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเขาออกแบบ packaging มาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ และนอกจากนี้นะครับ กระเป๋าที่เขาให้มานี่โอ้โห สวยงามมากเช่นกัน ดูมีความเป็นสไตล์ gaming แต่เรียบง่าย พร้อมกับสายหูหิ้วนะครับ เป็นกระเป๋าแบบ 2 ใบ 2 สไตล์ ด้านนอกแบบนี้ใช่ไหมฮะ ด้านในก็ยังมีแบบนี้ด้วย นี่เป็นไง เล็กๆ กระทัดรัดมี texture เฮ้ย เรื่องการออกแบบดีไซน์กระเป๋าแพ็กเกจต่างๆ ที่เป็นความสวยงามนะครับ ผมต้องขอชื่นชม ROG เลยว่าเขาทำออกมาได้สวยจริงๆ เพราะว่า ROG นะครับเขามีแบรนด์ที่เป็นไลฟ์สไตล์ด้วย เป็น ROG ที่ออกแบบหมวก เสื้อแจ็คเก็ต กระเป๋าของใช้ต่างๆ ในสไตล์ ROG ใครที่เป็นเกมเมอร์ต้องการจะแต่งตัวโชว์ความเป็นเกมเมอร์เนี่ยนะฮะ คุณใช้แบรนด์ ROG ได้เลย กระเป๋าเท่ เสื้อสวย หมวกจ๊าบ จัดเต็มครับ ใส่ไปรับรองดูก็รู้ว่าเป็นเกมเมอร์ เห็นเด่นแต่ไกลตั้งแต่ระยะ 1 กิโลเมตรเลยนะฮะ บอกเลยว่าเท่แน่นอนครับ ส่วนเรื่องการแกะอัปเกรดนะครับ เจ้า Flow X13 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้เราสามารถแกะอัปเกรดได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยขนาดตัวเครื่องที่เล็ก และการออกแบบภายในที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ดังนั้นครับ สเปคตัวเครื่องที่เขาให้มาเนี่ย Ryzen 9 RAM 16 SSD 1 T การ์ดจอ 3050 ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาก็มีขนาดใหญ่เต็มตัวเครื่องนะครับ ที่ 62 วัตต์อาวซึ่งก็ถือว่าใช้งานร่วมกับ Ryzen 9 6900 HS นะครับ ตัวประหยัดพลังงานใช้งานได้ยาวๆอย่างแน่นอน ออกจากบ้านตอนเช้ากลับบ้านมาตอนเย็นใช้งานได้แบตยังเหลือในกรณีที่คุณใช้งานพิมพ์งานทั่วไปเล่น Facebook ดู YouTube อะไรพวกนี้นะครับ ได้ไม่ต่ำกว่า 9 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ โอเคครับ โดยรวมเรื่อง body และการดีไซน์ถือว่าน่าประทับใจ อาจจะดูภายนอกไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัว gen เก่าปี 2011 มาก แต่ว่ารายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ทั้งด้านสเปคเองรวมถึงหน้าจอเอง ส่วนประสิทธิภาพการระบายความร้อนการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ดูสเปคเครื่องครับ จากโปรแกรม CPU Z ครับ CPU เป็น AMD Ryzen 9 6900 HS S ห้อยท้ายเนี่ยคือตัวประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้ใช้ TDP อยู่ที่ 35 วัตต์นะครับ 8 core 16 thread ตัวแรงเลยนะฮะ ส่วนเมนบอร์ดครับ ตัวนี้รองรับ PCI Express 4.0 แล้วนะครับ Memory หรือว่า RAM ครับ 16 GB DDR5 นะครับ ตัวนี้ความเร็วบัสมีโชว์บอกไหมไม่บอกนะครับ ก็นั่นหมายความว่ามันเป็น RAM on board นะครับ ความเร็วบัสอยู่ที่ 6,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการ์ดจอครับก็จะมาพร้อมกับ RTX 3050 Ti Laptop นะครับ ตัวนี้ TDP อยู่แค่ 40 วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้อัด TDP จัดจ้านอะไรมากมาย ส่วนประสิทธิภาพ CPU Ryzen 9 เดี๋ยวเรามาลองเทียบกันดูนะครับ ตัวไหนดี เทียบกับ 8 core 16 thread นะฮะ ถ้าเท่ากัน ก็จะเทียบกับ i9 11900K ครับ 8 core 16 thread นะครับ ความเร็วต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นครับตัวนี้ โดยความเร็วต่างกันที่ 9%ครับ ส่วน Single Thread นี่ความเร็วใกล้เคียงกันนะครับ 10%กับ 11%มาต่อกันที่ GPU Z ครับ การ์ดจอเป็น RTX 3050 Ti นะครับ ตัวนี้ให้แรมมาที่ 4 GB GDDR6 ชิป RAM Micron และในส่วนของ CUDA Core ครับอยู่ที่ 2,560 หน่วยนะครับทำงาน 3D Render หรือว่าตัดต่อวิดีโอเนี่ยใช้การ์ดจอตัวนี้ช่วยได้สบายๆ แน่นอนนะครับ ส่วนคะแนนการทดสอบกับ Cinebench R20 นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 5,256 คะแนนนะครับ ส่วน Cinebench R23 ครับคะแนนอยู่ที่ 13,513 คะแนน ส่วนคะแนน 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 1899 คะแนนนะครับ และคะแนน 3D Mark Time Spy ทำคะแนนรวมได้ที่ 4,875 คะแนน ส่วน SSD ครับให้มา1 TB ครับเป็น PCI Express 0 ที่ความเร็ว read 3,464 ความเร็ว write 2,826 เมกะไบต์ per second นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเร็วมาตรฐานนะครับ ถัดมาครับที่ Software Utility ครับ ตัวนี้เป็น Armoury Crate นะครับ เราสามารถปรับแต่งการทำงานโหมดต่างๆ ของตัวเครื่องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Silence Mode Performance Mode Turbo Mode นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอุณหภูมิไม่ถึงเนี่ย Silence Mode จะทำให้พัดลมไม่ทำงานนะครับ ช่วยให้ตัวเครื่องเงียบมากๆ นั่นเองนะฮะ และที่สำคัญในการสั่งเปิดปิดการทำงานของการ์ดจอนะครับ ที่เมนู GPU Power Saving เนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดได้ ซึ่งมันก็คือ Mux Switch นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพของการ์ดจอแยกเนี่ยสามารถเปิด Mux Switch ได้จะปิดการทำงานของ iGPU ไป ช่วยแก้ปัญหาการ์ดจอวิ่งไม่เต็มนั่นเองนะครับ ถือว่าทำให้ประสิทธิภาพตัวเครื่องแรงขึ้นเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงครับ ปรับแต่งโหมด macro key ต่างๆครับ ที่ 4 ปุ่มมหัศจรรย์ด้านบน M1 M2 M3 เราสามารถตั้งค่าเป็น macro ได้ด้วยนะครับ แสงไฟคีย์บอร์ดครับ ปรับแต่งตั้งค่าได้แค่แสงไฟสีขาวสีเดียว ปรับความสว่างหรือปรับความเร็วในการกระพริบได้นะครับ รวมถึง Audio ครับ ปรับในส่วนของ Two Way AI Noise Cancellation ได้ในการสนทนา ตัดเสียงรบกวนได้ รวมถึงปรับไมโครโฟนของตัวเครื่องครับ สังเกตดูว่าจะมี 3 โหมดให้เลือกเลยจากด้านหน้า หรือว่าซ้ายขวาด้านหน้าและรอบทิศทางนะครับ ก็เลือกได้ตามใจต้องการเลยนะฮะ ดูเมนูการทำงานของตัวเครื่องนะครับราวกับว่าเราเปิดตัว Task Manager ไว้ แต่ตัวนี้ก็จะทำให้มีสีสันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงครับจะมีซอฟต์แวร์ MyASUS นะครับที่จะช่วยวิเคราะห์ปัญหาอาการเสียของตัวเครื่องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการจอฟ้านะครับ เครื่องช้าหรือว่าไม่สามารถ Connect Wi-Fi ได้ Driver Error ต่างๆ หรือทำการอัปเกรด Driver Firmware BIOS ต่างๆ สามารถทำได้มาทาง MyASUS เลยนะครับ รวมถึงถ้า computer มีปัญหานี่เราสามารถติดต่อ support ผ่านทาง MyASUS ได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆในการใช้งาน สำหรับอายุแบตเตอรี่นะครับใน Standby Mode เนี่ยได้ประมาณ 9-10 ชั่วโมงเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยนะฮะแต่ใช้งานจริงๆครับถ้าเกิดเปิด Facebook ดู Youtube ทำงานเช็คเมลไปพิมพ์งานก็แก๊กความสว่างหน้าจอประมาณ 30% นะครับจะใช้งานจริงได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนี่ฮะเวลาการใช้งานจริงเมื่อเปิดการทำงานนะครับ Standby Mode อยู่ได้ทั้งวันแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานจริงประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม PUBG นะฮะโดดร่มลงมาครับตอนนี้ปรับกราฟิกอะไรกันบ้างดูกันก่อนละกัน Full Screen นะครับ Full HD Plus นะฮะ Render Scale 100 เป็น Custom นะฮะทุกอย่างไว้ที่ Low หมดยกเว้น Anti Aliasing Texture แล้วก็ในส่วนของ View Distance เป็น Ultra นะครับ Apply ไป โดดร่มลงมาครับขาแตะพื้น frame rate ได้อยู่ที่โอ้โหไม่ต่ำกว่า100 เฟรม frame rate นิ่งๆมากๆนะฮะแรมใช้ไป10 กิกครับ CPU ทำงานอยู่ที่ประมาณ 30% เท่านั้นฮะแล้วก็ในส่วนของการทำงานเรียกได้ว่าเล่นได้ลื่นเลยนะครับในส่วนนี้ ซึ่ง frame rate นะครับบอกเลยว่าไม่มีต่ำกว่า100 เฟรมครับสามารถทำได้ตั้งแต่110 จนถึง120 fps นะครับขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับในส่วนนี้ก็โดนไล่ยิงมาเล็กๆน้อยๆนะครับขอหาอาวุธก่อนซึ่งพอเข้ามาในบ้านนะครับ frame rate มีโอ้โหสูงถึง170 เมื่อกี้ก้มหน้าลงพื้น frame rate สูงมากนะฮะ เรียกได้ว่าใครที่จะเอามาเล่นเกม frame rate สูงๆครับทำได้ดีไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าคุณปรับ setting ให้มันเหมาะสมนะครับถ้าปรับไม่เหมาะสมก็อาจจะมีหน่วงๆกระตุกกระตุกบ้างขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้ภาพสวย หรือว่าคุณอยากได้ frame rate ที่ลื่นไหลนะฮะต้องเลือกเอานะครับเพราะว่าการ์ดจอเป็นแค่3050 Ti นะครับก็จะได้ประมาณนี้สำหรับการเล่นเกม PUBG แต่ผมว่าเล่นประมาณนี้ภาพก็สวยแล้วนะครับไม่ต้องปรับอะไรอลังการมากมายเน้นความลื่นไหลเป็นพอเพราะว่า เกมนี้มันเป็นแบบ battle นะเนาะต้องชิงไหวชิงพริบนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทักษะในการเล่นค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ย frame rate ลื่นไหลจะทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้มากกว่านะฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เดี๋ยวขอหาศัตรูแป๊บหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่ามันไปไหนแล้วแต่อันนี้เปิดลำโพงเล่นเกมนะครับเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยมีมิติมี dynamic นะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเล่นเกมจริงๆใส่หูฟังเล่นเกมจะดีกว่านะครับยิ่งเกมแนวนี้ด้วยเนี่ย PUBG เนี่ย ถ้าเสียงไม่ดีนะฮะเล่นยากแน่นอน ระบบเสียงนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเป็นสเตอริโอนะครับมีการแยกซ้ายขวาที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะยิงจากไหนยิงจากไหนโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง เรียบร้อยครับ1 kill ฮะอันนี้น่าจะเป็น bot นะครับ ยืนนิ่งๆยิงโง่ๆแบบนั้น bot แน่นอนนะนี่ถ้ามีหูฟังนะครับรับรองว่า เนี่ย kill เกลื่อนกลาดตลาดแตกแน่นอนนี่นะครับกับเกม PUBG นะครับ frame rate ตั้งแต่ 100 จนถึง 150 fps นะครับขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงเล่นไปพร้อม stream เกมไปได้พร้อมกันอย่างแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะ มาต่อกันที่เกม Battlefield 5 ครับ เกมนี้ปรับกราฟิกเป็น Full HD Plus นะครับ คือ 1920 คูณ 1200 พิกเซลนะครับ และในส่วนของกราฟิกนะครับ เปิด DX12 เปิด Ray Tracing เปิด DLSS เปิด HDR นะครับ แล้วก็ปรับคุณภาพภาพเป็น Medium นะฮะ ดูกันว่า frame rate จะได้เท่าโอ้โห นี่ 60 FPS ไม่ธรรมดา นะครับ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับเกม Battlefield 5 เกมที่กินสเปค ภาพสวยและคนเยอะมาก CPU ใช้ไปเยอะถึง 60% ครับ บอกเลยว่าเกมทั่วๆไปใช้ไม่เยอะขนาดนี้แน่นอนนะฮะ 40-60% และการ์ดจอครับทำงานเต็มที่สังเกตดูว่า GPU 1 จะไม่ทำงานเลยนั่นคือการ์ดจอ iGPU นะครับ ส่วนการ์ดจอที่ 2 นะฮะ คือการ์ดจอ RTX 3050 Ti ครับ ส่วนอุณหภูมิ CPU 3 2 1 ส่วนอุณหภูมิ CPU ครับจะอยู่ในช่วงประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสกลางๆนะครับ อุณหภูมิก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพความแรงครับไม่ต้องห่วงเลย เล่นเกมเนี่ยลื่นๆ แน่นอนนะครับ ที่ต้องสลับหน้าจอไปดูอุณหภูมินะครับ เพราะว่าตัว Afterburner เนี่ยมันไม่ detect นะฮะ ก็ต้องสลับเข้าสลับออก แต่อุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ 70-85 องศาไม่เกิน 90 องศานะครับ ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ปกติ แต่ถ้าเทียบกับขนาดตัวเครื่องแล้วก็ถือว่านั่นแหละเหมาะสมกับขนาดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แล้วก็ความแรงของ CPU มันก็ค่อนข้างแรงมาก เขาก็จึงจำกัด TDP นะครับ แล้วก็ทำให้ความเร็วนะครับกับอุณหภูมิมันก็ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นี่หมายถึงว่าความเร็วไม่ได้สูงมาก ความร้อนก็อาจจะสูงถ้าเทียบกับ gaming notebook ทั่วๆไปนะครับ และในส่วนของ RAM ใช้ไปถึง 13.7 GB 16 GB ที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่สำหรับใครที่จะ stream เกมไปพร้อมเล่นเกมไปและปรับภาพขนาดนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันใช้ RAM เนี่ยเกิน 16 GB แน่นอนนะฮะ ดังนั้นควรจะปรับเพิ่ม RAM เข้าไปจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่า frame rate ดูแล้วไม่พอคุณสามารถเสียบตัว XG Mobile เพิ่มได้ใช้การ์ดจอ 3080 ในการประมวลผลนะครับ และตอนนี้นี่อุณหภูมินะฮะของการ์ดจออยู่ที่ประมาณ 68 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ การ์ดจอเรียกได้ว่าไม่ร้อนนะครับ การ์ดจอเรียกได้ว่าไม่ร้อน แต่เล่นเกมเนี่ยเป็นไงฮะ ลื่นมากเลย ภาพแทบไม่มีสะดุดเลยนะฮะ ภาพลื่นเนียนตาไม่มีอาการภาพฉีกภาพขาดนะครับ เพราะว่าหน้าจอ 120 เฮิรตซ์ทำงานสอดประสานกับการ์ดจอ RTX 3050 Ti ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็จะมีกระตุกบ้างอะไรบ้างเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่า RAM เนี่ยมันอาจจะแบบเกิน limit และมันตึงๆ และเรื่อง RAM นะฮะ จริงๆ RAM ควรจะสัก 32 หรือ 24 GB เนี่ยกำลังจะดีนะครับ เห็นไหม RAM มัน 14 GB ปริมปริมน้ำเลยนะครับตรงนี้ โดยรวมนะครับกับเกม Battlefield 5 บอกเลยว่าเล่นได้สบายๆ แน่นอน ถ้าปรับกราฟิกให้เหมาะสม แต่ที่ปรับภาพสูงเนี่ยเพราะว่าอยากโชว์พวกประสิทธิภาพให้ได้ชมกันว่ามันสามารถปรับภาพสวย แล้วก็สามารถเล่นได้ลื่นที่ frame rate 60 fps ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากลื่นกว่านี้ปรับทุกอย่าง low รับรอง frame rate ทะลุ100แน่นอนนะครับกับ Battlefield 5 ครับ มาต่อกันครับที่เกม Cyberpunk 2077 ครับ เกมนี้ก็เป็นไงฮะ เกมที่กินสเปคสูงดูครับ ตึกรามบ้านช่องแสงสีสันไฟ RGB ดูดีสวยงามครับทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 60-70 fps กลางเมืองสี่แยกนี่ โอ้โห เรียกได้ว่าภาพแสงสีนี่อลังการมากจริงนะฮะ เรามาดูครับในส่วนของการปรับ setting ว่าเราปรับอะไรกันไปบ้างนะครับ กราฟิกที่เราปรับครับเป็น medium นะครับ medium แล้วก็ทำการเปิด DLSS นะครับ ก็สามารถทำ frame rate ได้อย่างที่เห็นเลย คือประมาณช่วง 60 fps นะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยทีเดียวนะฮะในส่วนนี้ แล้วก็เรื่องแสงไฟสีสันภาพในฉากครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองขับรถรอบๆเมืองกันดูดีกว่า แต่ก็อาจจะมีกระตุกบ้างในบางช่วงเวลาโหลดฉากหรือว่าโหลด texture อะไรใหม่ๆนะฮะ นี่ฮะขับรถผ่านฉาก frame rate อาจจะ drop บ้างเป็นระยะระยะนะครับ แต่รวมๆก็สามารถเล่นได้ลื่นอยู่นะครับที่ frame rate ประมาณ 60 fps นะฮะกับการเปิด DLSS เป็น auto ด้วย แล้วการปรับภาพเนี่ยก็คือไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ Cyberpunk เป็นเกมที่กินสเปคเยอะอยู่ดูฮะ texture มีตัวละครมี NPC อะไรในฉากเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคอมไม่แรงจริงเล่นไม่ได้ และดูนะครับตัว frame time กราฟค่อนข้างนิ่งนะครับกราฟค่อนข้างนิ่ง แบบว่านิ่งมากๆเลยแหละ แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยภาพ smooth ลื่นไหลใช้แรมไปประมาณ 12 GB เล่นเกมไปพร้อมกับ stream เกมไปได้นะฮะการ์ดจอทำงานเต็มที่ไม่มีปัญหาคอขวดนะครับ ส่วน CPU ก็ชิลๆครับทำงานอยู่ที่ประมาณ 20-50%นะครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ ส่วนอุณหภูมิครับ เมื่อกี้วัดได้อยู่ในช่วงประมาณ 80-85 องศาเซลเซียสครับ ไม่เกิน 90 ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับกับการทำงานของ CPU โดยรวมนะครับกับเกม Single Player ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยถึงแม้ว่าหน้าจอจะเล็กเครื่องจะเล็กแต่สเปคไม่เล็กตามนะครับอย่างความแรงที่ได้เห็นครับ และส่งท้ายด้วยเกมยอดฮิตอีกหนึ่งเกมนะครับ กับ Rainbow Six Siege นะครับ ปรับกราฟิกเป็น Full HD Plus นะครับ 1920 x 1200 พิกเซลปิด VSync นะฮะ และในส่วนของกราฟิกครับ เป็นสูงที่สุดเลย แล้วก็ลองทดสอบ benchmark ดูครับ ว่าจะทำ frame rate ได้กี่เฟรมนะครับ อยากได้ภาพสวยด้วยแล้วก็เล่นลื่นด้วยนะฮะ จะให้เราได้หรือเปล่ากับสเปคนี้ครับ มาแล้วครับฉากข้างนอก frame rate โอ้โห170 กว่าเฟรมเลยทีเดียวนะถึง 180 ครับนี่ให้หน้าจอมา 144 เฮิรตซ์ครับตัวนี้ เป็นไงฮะ เรื่องความลื่นไหลครับ เหมาะสมกับหน้าจอได้เป็นอย่างดีครับ การแสดงผลบอกเลยว่าตอบโจทย์กับหน้าจอแบบ High Refresh Rate แน่นอนนะครับ ตรงส่วนนี้ปรับกราฟิกเป็นสูงที่สุดแต่ทำ frame rate แตะ 200 fps ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ กับเกม Rainbow Six Siege ได้ภาพที่สวยด้วย แล้วก็ภาพที่ลื่นไหลด้วยนะครับ เจอตัวละครเยอะๆครับ frame rate อาจจะมี drop ไปบ้าง แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 144 fps อย่างแน่นอนนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวละครเยอะๆ แถมมีกราฟิกมีระเบิดนะครับ บอกเลยใครที่เล่นเกมแนวแนว e-sport อย่างเกม Rainbow Six Siege ต้องการความลื่นไหลเช่น Valorant Overwatch CSGO หรือว่าเกมแนวๆนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ คุณสามารถเล่นได้แบบลื่นๆแน่นอนนะฮะ กินสเปคไม่มากแต่ภาพสวยมากนะครับ กับเกม Rainbow Six Siege ครับ โดย frame rate รวมที่ทำได้ครับอยู่ที่ 181 FPS โดยเฉลี่ยนะครับ ถือว่า frame rate ทำได้ค่อนข้างสูงมากเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า ROG Flow X13 ปี 2022 เครื่องนี้ครับ บอกเลยว่า มันเป็น notebook ที่น่าประทับใจมากๆนะฮะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสเปคขนาดนี้การ์ดจอได้แค่นี้ทำไมราคามันอาจจะสูงจัง แต่อย่าลืมว่าคุณแลกมากับความสวยงามของ body ขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันในการพกพาเนี่ยที่ notebook gaming ขนาด 15 นิ้ว 17 นิ้วให้คุณไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย creator ต้องการพกพา notebook ประสิทธิภาพสูง ไปทำงานกลับบ้านมาตอนเย็นนั่งเล่นเกมนะครับ หรือว่าวันรุ่งขึ้นไป present งานให้กับลูกค้า ต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา และต้องการ notebook ประสิทธิภาพสูง ROG Flow X13 เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนไทยวัยทำงาน ถ้าคุณพก notebook ติดตัวมาตลอดเนี่ยนะครับ คุณมองหาเจ้าเครื่องนี้ได้เลย บอกเลยว่าทำให้คุณประทับใจได้แน่นอนนะครับ โดยรวมเนี่ยกับ notebook เครื่องนี้ครับ อาจจะประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้สูงเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย แต่ด้วยความเล็กกระทัดรัดและประสิทธิภาพโดยรวมของมัน ผมถือว่าประทับใจและน่าใช้งานมากๆนะครับ ผมเองส่วนตัวนะฮะผมยังชอบเลยนะครับ ถ้ามีเงินเหลือเหลือทิ้งเหลือขว้างเศษตังค์หลังตู้เย็นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะผมไปซื้อมาใช้งานแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะได้พกพาติดรถไปทำงานสมมุติไปไลฟ์บริษัทลูกค้านะครับ ก็จะได้หยิบมาทำงานได้ตลอดเวลานะฮะก็โดยรวมนะครับเป็น notebook อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจกับ ROG Flow X13 ใครสนใจสั่งซื้อได้ตอนนี้เลยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วราคาอยู่ที่ 59,990 บาทนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย